วันนี้เราก็มา รับอาหารเช้าอาหารใจ ทานอาหารใจกันซะก่อน แล้วพอสายๆหน่อย เราค่อยทานอาหารกาย ที่จริงเรื่องของอาหารเนี่ย ดูๆมันก็ ซ้ำๆซากๆจำเจนะ บางทีบางท่านอาจจะเบื่อ เพราะว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลง คล้ายๆกับว่า เรา ทานแต่ของเก่าๆแต่ก็น่าเห็นใจนะแต่ว่าถือว่ามันมีสาระมีประโยชน์เราก็น่าจะทานเข้าไป อันที่จริงเนี่ยอาหารเนี่ยเขาไม่เบื่อหรอก อาหารเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ ให้ประโยชน์ กับร่างกายและก็จิตใจเท่านั้นเอง เขาไม่ได้เบื่อ แต่ว่าผู้ที่เบื่อนั้นน่ะไม่ใช่อาหาร เป็นเรื่องของจิตใจ จิตใจต่างหากนะเป็นผู้ที่ไปยึดมั่นถือมั่น ใน อารมณ์ในความคิด ในกิเลส ที่มันจรเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา เราก็ต้องมีสติตั้งหลักทำความรู้สึกตัว รู้ให้ทัน รู้ให้ทันความคิดให้ทันอารมณ์ที่จรเข้ามาสู่จิต ในแต่ละวันเนี่ยมีมาก อย่างเช่นความอยาก ที่เขาเรียกว่าเป็นความโลภ เราเคยมีไหม ถ้ามันเกิดความอยากอะไรขึ้นมาเนี่ย เราต้องมีสติรู้ให้ทัน มันไม่อยู่ที่ไหนล่ะครับความอยาก ไม่ได้อยู่ข้างนอกตัวเรา ดูลงไปที่ใจเราเลยเนี่ยดูในอาการของมันที่มันกำลังอยากเต้นเร่าๆอยู่ในจิตใจ อยากได้เหลือเกินเนี่ยไอ้สิ่งเนี้ย ข้าวของเครื่องใช้ <laughs> อยากได้เหลือเกินอยากจะไปหาไปซื้อมา หรือแม้กระทั่งอาหารที่เราอยากที่เราชอบ ต้องรู้ให้ทันซะก่อนไม่ต้องไปห้ามหรอกครับรู้ให้ทันในความอยาก แล้วก็อย่าไปทำตามมัน ถ้าเราไปทำตามความอยากเนี่ย เราก็ต้องตกเป็นทาสเขาตลอดไป สมมติว่าเรา อยากจะดื่มสุรา เราก็อย่าเพิ่งดื่ม ให้รู้ทันในความอยากนั้นนะ แล้วความอยากนั้นก็จะหายไป ถ้าเขาไม่หาย เราก็ต้องมีวิธีการที่จะเปลี่ยนอารมณ์มารู้ที่กายเคลื่อนไหวซะบ้าง จับหลักการเคลื่อนไหวที่กายกระดิกนิ้วมือเล่น ถูนิ้วมือไปมา ให้รู้สึกตัวอยู่กับกาย กายเนี่ยมันไม่อยาก ความอยากมันเกิดขึ้นที่จิตที่ความคิด พอเราไม่สนใจในอารมณ์ของความอยาก ในความคิดที่จะอยากเนี่ย อาการเหล่านั้นก็จะหายไป อย่าไปทำตามถ้าเราทนไม่ไหวจริงๆเนี่ยเราก็รู้จักต่อรองเขาบ้าง ต่อรองอะตอนนี้ยังไม่ทำตามเอาไว้ตอนสายๆตอนกลางวันตอนเย็นๆเนี่ยฝึกที่จะต่อรองเขาบ้าง อย่าตกเป็นทาสเขาให้เป็นนายเขาซะบ้างการต่อรองแต่ละครั้งเนี่ยสติมันเกิด มันได้ปฏิบัติธรรม ฝึกที่จะต่อรอง มันไม่เที่ยงหรอกความอยาก มันก็มีอาการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆพอเวลาล่วงเลยไปเดี๋ยวทีก็หายบางทีก็ลืม อยาก ถ้าเราไปทำตามความอยากเช่นเรา อยากจะดื่มสุรา พอเราไปดื่มทำตามความอยากแล้วก็ไปดื่ม พอดื่มแล้วมันก็ติด ติดแล้วมันก็สร้างความเคยชินที่จะอยากขึ้นมาอีก เราต้องตัดกระแสของความเคยชินซะ ไม่ทำตาม ไม่ตกเป็นทาสของความอยากเป็นนายของความอยากซะบ้าง ใช้ความอยากให้เป็นประโยชน์ซะ อยากทำความดีอยากปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ยอยากทำประโยชน์ เป็นนาย หรือบางทีมันเกิดความโกรธอารมณ์โกรธ ที่เป็นโทสะเนี่ย เมื่อมีความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ให้มีสติรู้ทันซะก่อน ความโกรธเนี่ยไม่ได้อยู่นอกตัวเราหรอก ไม่ได้อยู่ที่คนอื่น อยู่ที่ใจเรา ความโกรธที่ใจเรา ให้มีสติรู้ให้ทัน โอ้นี่มันโกรธแล้วนะนี่ โอ้ความโกรธไปอย่างนี้เองนะ อย่าไปทำตามความโกรธ สังเกตเอารู้สักหน่อย ถ้าเราไปทำตามความโกรธเนี่ย เราก็จะต้องต่อเวรต่อกรรมต่อภพต่อชาติ มันก็ไม่สิ้นสุด มันเป็นการสร้างความเคยชินที่จะโกรธที่จะหงุดหงิด แม้แต่อารมณ์ ไม่พอใจเล็กน้อย เราต้องรู้จักที่จะมีสติรู้ทัน แล้วก็เอาชนะให้ได้ โดยที่ไม่ต้องทำตาม เราก็ไม่ต้องไปสร้างภพสร้างชาติ ต่อเวรต่อภัยต่อไป สำคัญนะความโกรธมันทำให้เราตกนรก ตกอบายภูมิ หรือบางทีเราอาจจะ ไม่รู้สึกตัวเกิดความหลงขึ้นในจิตใจเรา ขาดสติ ไม่รู้บาปบุญคุณโทษ อันไหนประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ขาดความรู้สึกตัวเนี่ยคือความหลง ความหลงนี่สำคัญมาก ความหลงนี่มันทำให้เราต้อง โลภเพราะหลงจึงโลภ เพราะหลงจึงโกรธเพราะหลงจึงอยากเพราะหลงจึงทุกข์ ถ้าเรามีสติมีความรู้ตัวแล้วเนี่ย ความหลงก็จะหายไป ทุกครั้งที่เราหลงลืมสติ แต่พอเรา รู้สึกว่าเราหลงลืมสติแล้ว สติก็เกิดขึ้นทันทีเลย พลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้ทันทีเลย ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดี อันนี้คือนามธรรมนะ คืออาการมันไม่ใช่จิต จิตคือผู้รู้ในอาการ ไม่ใช่อันเดียวกัน เราอย่าไปเอาความโลภความโกรธความหลงเป็นตัวเรา อันนั้นคือแขก ที่จรมาสู่จิตชั่วคราว คำว่าแขกเนี่ย เขาอยู่ไม่นานหรอกเขาผ่านมาแล้วเขาก็ผ่านไป จิตผู้รู้เนี่ย คือสติเนี่ย มันก็ ทำหน้าที่รู้ไว้เฉยๆอย่าเอากิเลสเป็นเรา อย่าเอาตัวเราเป็นกิเลสให้มันแยกๆกัน จิตก็จิตกิเลสก็คือกิเลสใช่ไหม กิเลสคือนามธรรม สตินี่ก็นามธรรม จิตนี่ก็นามธรรมใช่ไหม นี่หลักการเจริญสติ คือเอา นามดูนาม <laughs> เอาจิตดูจิตเอาสติดูจิต อันนี้เป็นภาษาธรรม ความโลภความโกรธความหลง คือกิเลส เนี่ยที่จริงเขาก็เป็นครูของเราได้เหมือนกันนะ กิเลสเนี่ยก็คือครูของเรา คือมาสอนจิตเราให้รู้จักเท่าทันในอารมณ์เท่าทันในกิเลส ไม่ให้ยึดติด เพราะว่าภาวะของกิเลสเนี่ย เป็นสภาพของความทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ จะว่าไปแล้วก็คือเป็นอบายภูมิก็ว่าได้ เราอย่าไปเชื่อ เรามีสติรู้ทันเข้าไว้ เท่ากับเป็นการปิดประตูอบายภูมิเลย ปิดอบายภูมิได้เลย ถ้าเราไปยึดติดว่า ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีเป็นตัวเราของเราแล้วก็ เราก็ตกอบายภูมิในปัจจุบันทันทีเลย แต่ถ้าอาการเหล่านี้เกิดขึ้นมา คือความโลภความโกรธความหลง ความพอใจความไม่พอใจเนี่ย มันแสดงตัวขึ้นมาเนี่ยเรามีสติรู้ทัน รู้ทันแล้วก็ไม่ยึดติดว่าเป็นเราซะ ถ้าเราปิดประตูอบายภูมิได้ ถ้าเราไม่ตกอบายภูมิในปัจจุบันแล้วก็ เมื่อเราตายไปแล้วมันก็ไม่ตกบางคนสงสัยว่า นี่เราตายแล้วจะไปไหน เราจะตกอบายภูมิไหม จะไปสุคติหรือทุคติเนี่ย ไม่ต้องไปสงสัย ดูอารมณ์ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ ขี้โลภขี้โกรธขี้หลงแล้วก็ มันตกแล้วในปัจจุบันเนี่ย ไม่ต้องรอไม่ต้องสงสัย แต่ถ้าเรามีสติรู้ทันในอาการเหล่านี้เนี่ย ในความโลภความโกรธความหลงรู้ทันแล้วก็ไม่ทำตามเนี่ย เราปิดประตูมันได้เลย หัวเราะเยาะ กิเลสได้ กิเลสคือนามธรรม สติผู้รู้นี่คือนามธรรม ไม่ใช่เราทั้งคู่เลย เป็นเรื่องของธรรมชาติกับธรรมชาติ เป็นเรื่องของธรรมะ เนี่ยจิตจะบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติเนี่ย ให้เรามารู้ตรงนี้ ให้รู้ตรงที่ กาย ที่ใจ การมีสตินี่แหละมีประโยชน์มาก สติเนี่ย จะเป็นเครื่องกั้นกระแสของอารมณ์ และความคิดที่จะมาปรุงแต่งจิต อารมณ์และความคิดนั้น เราห้ามไม่ได้หรอก เขาย่อมเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ย่อมมีขึ้นตามธรรมชาติแต่เราสามารถที่จะมีสติรู้เท่าทันในอารมณ์เหล่านั้น แล้วก็ไม่เป็นไปตามอารมณ์ จะทำอย่างนี้ได้นั้นก็ต้องฝึกสติ ฝึกทำความรู้สึกตัวอยู่เสมอๆกับชีวิตของเราในแต่ละวัน เราทำอะไรอยู่ก็ให้รู้สึกตัว เราจะอยู่ที่ไหนก็ให้รู้สึกตัว ที่ที่เราอยู่นั้นจะเป็นที่สงบหรือไม่สงบเราสามารถที่จะรู้สึกตัวได้มีสติได้ ขณะที่เรามีความทุกข์ เราก็มีสติได้ ขณะที่จิตใจเราวุ่นวายฟุ้งซ่าน เราก็มีสติได้เรียกสติกลับมานะ มาเคลื่อนไหวที่กายก่อนก็ได้ กระดิกนิ้วมือเคาะนิ้วมือเดินเร็วๆ ตบหน้าตัวเองบ้างให้มันตื่นให้มันรู้เนี่ยอันนี้เป็นการช่วยเรียกสติให้มันกลับมา อันนี้คือผู้ที่ใหม่ แต่ผู้ที่ทำจนชำนาญแล้วเนี่ย ไม่ต้องก็ได้ ทุกครั้งที่มันคิดเราก็รู้ ทุกครั้งที่มันฟุ้งเราก็รู้ ทุกครั้งที่มันหลงเราก็รู้ แค่รู้เท่านั้น ให้ใส่ใจสักหน่อย ใส่ใจในการกระทำของเราสักหน่อย ใส่ใจคือการเอาใจใส่กับการใช้ชีวิตของเรา ทำไปเรื่อยๆค่อยๆเก็บสภาวะของความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆและมันก็จะเต็มขึ้นมาเองจิตใจเราจะเต็มด้วยความรู้สึกตัวกิเลสก็จะเข้าไม่ถึง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเราต้องมีศรัทธา ถ้ามีศรัทธาแล้วก็อยากจะปฏิบัติสร้างศรัทธาขึ้นในจิตใจเรา เมื่อมีศรัทธาแล้ว เราก็จะมีความเพียร ต้องมีความอดทน ทำให้ต่อเนื่อง ทำให้ต่อเนื่องนานๆมันหลงแล้วก็แล้วไป เราก็เริ่มต้นที่รู้สึกตัวใหม่ ทำให้ถูกวิธี ทำสบายๆอย่าไปเคร่งเครียดยิ้มยิ้มเจริญสติแบบยิ้มยิ้ม ใจจะเป็นปกติจะเป็นกลาง นี่แหละคือทางสายกลาง เป็นทางที่สะดวกสบาย นะขอให้เราปฏิบัติเจริญสติสืบต่อไป